ข้อ หนึ่งร้อยเก้า นะคะ ซึ่งข้อนี้เนี่ยจะสังเกตว่าคำศัพท์ที่เขาให้มาเนี่ยหน้าตามันค่อนข้างคล้ายๆกันนะคะ ในข้อ A กับข้อ B เนี่ยก็จะหน้าตาคล้ายๆกัน ส่วนข้อ C กับข้อ D ก็หน้าตาคล้ายๆกัน เดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันก่อนเนาะ My colleague ค่ะ colleague ในที่นี้ก็คือเพื่อนร่วมงานค่ะ เพื่อนร่วมงานของฉันนะคะ It's still reluctant reluctant แปลว่าเอ่อตะกุกตะกักนะคะ แปลว่ามันกระอักกระอ่วนนะคะ ไม่สะดวกใจนะคะ To call a mental health นะคะ hotline ที่จะเอ่อโทรไปหานะคะ mental health hotline mental health hotline ก็คือเป็นสายด่วนสุขภาพจิตค่ะ ถ้าคำศัพท์นะคะเกี่ยวกับ mental ในที่นี้เนี่ย mental health ก็คือเป็นทางด้านสุขภาพจิต เป็นทางด้านจิตใจนะคะ because he finds that his grievances grievance นะคะ grievance แปลว่าปัญหาที่เป็นปัญหาหนักอกหนักใจ เป็นความโศกเศร้าพวกนี้นะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าการที่โทรไปที่สายด่วนสุขภาพจิตเนี่ย his grievances นะคะ ก็คือปัญหาที่เขาแบบหนักใจความโศกเศร้าของเขาเนี่ย are too จุดจุดจุด to air air ในที่นี้คือแปลว่าเปิดเผยหรือแปลว่าออกอากาศนะคะ แปลว่าออกทีวีก็ได้นะคะ ก็คือในกรณีนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าการที่โทรไปสายด่วนสุขภาพจิตเนี่ยมันทำให้ปัญหาหนักอกหนักใจของเขาความเศร้าของเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จุดๆๆเกินกว่าที่แบบจะออกอากาศหรือเกินกว่าที่จะเปิดเผยได้นะคะ ข้อ A ค่ะ principle principle ในที่นี้นะคะ แปลว่าหลักการค่ะ เป็นคำนามนะ ข้อ B ค่ะ principal ค่ะ แปลว่าสำคัญนะคะ ข้อ C ค่ะ personal แปลว่าส่วนตัวนะคะ ส่วนข้อ D ค่ะ personnel personnel ในที่นี้คือแปลว่าบุคลากรค่ะ เป็นคำนามค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราดูจากโจทย์เนี่ยนะคะ โครงสร้างนะคะ to จุดจุดจุดบวกด้วย to บวกด้วย verb infinitive นะคะ ในที่นี้ก็คือคำว่า to air นั่นเอง His grievances are too จุดจุดจุด to air ช่องว่างที่หายไปนะคะ มันจะมีได้สองอย่างก็คือเป็น adjective หรือเป็น adverb นั่นเอง ในกรณีนี้เนี่ยตรงนี้นะคะ ตัวที่หายไปคือเป็น adjective ซึ่ง adjective ในข้อ หนึ่งร้อยเก้า เนี่ยมีอยู่สองตัวนะคะ ก็คือข้อ B ค่ะ กับข้อ C แต่ว่าถ้าเราดูจากความหมายแล้วเนี่ย ตัวที่น่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ของข้อ หนึ่งร้อยเก้า ก็คือคำว่า personal ค่ะ ข้อ C ค่ะ ปัญหาหนักอกหนักใจของเขาเรื่องราวความเศร้าของเขาความโศกเศร้าของเขาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ส่วนตัวนะคะ เกินกว่าที่จะเปิดเผย ส่วน principle เนี่ยยังไม่เข้ากับบริบทนะคะที่ให้มา อันนี้คือเราต้องอาศัยทั้งความรู้นะคะ ด้านคำศัพท์ด้วยความหมายของคำศัพท์นะคะ แล้วก็ความรู้ด้านไวยากรณ์ที่เราจะต้องรู้ว่าตรงเนี้ยส่วนที่หายไปนะคะ ก็คือเป็น adjective ค่ะ คำตอบที่ถูกต้องของข้อ หนึ่งร้อยเก้า ก็คือข้อ C ค่ะ